ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
한국어 여행 ภาษาพาเที่ยว
안녕하세요 청취자 여러분 สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ในรายการภาษาพาเที่ยวกับอาจารย์อรสาสิทธิโชติอนันต์จากมหาวิทยาลัยศิลปากร และดิฉันชุติมานันทวงศ์ร่วมเป็นเพื่อนเรียนรู้ภาษาเกาหลีที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทุกๆ ครั้งเช่นเคยค่ะ
안녕하세요 청취자 여러분 สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการภาษาพาเที่ยว
ค่ะ และในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวคำศัพท์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมามากมายแล้ว วันนี้เรามาพบกันถือเป็นครั้งที่ เก้า แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังจำประโยคอะไรได้บ้างหรือยังคะ แต่อย่างน้อยเนาะประโยคทักทายของเรา 안녕하세요 สวัสดีค่ะ นี่คงจำกันได้แล้ว
ค่ะ อีกประโยคค่ะ 잘 지냈어요
잘 지냈어요 อ่าเน่ 잘 지냈어요
네
ใช่ไหมแต่ถามว่าสบายดีไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ตอบว่าค่ะ
ค่ะ
สบายดีค่ะ เอ๊ะ ใช่แล้ว แล้วเราต้องถามต่อด้วยใช่ไหมคะ 선생님은요 잘 지냈 어요
อืม 네 저는 잘 지냈어요
อ่า 선생님 นี้ก็คือคงจำกันได้นะคะ ซึ่งหมายถึงคุณครูละคะ สบายดีไหม
ค่ะ
เพราะว่าในที่นี้อาจารย์อรสาก็คือคุณครูผู้ที่สอนภาษาเกาหลีให้กับพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะคะ พร้อมกับสอนให้ดิฉันด้วย
อืม
<laughs> อ่ะ แล้วก็อาจารย์ก็จะตอบมาว่าใช่นะคะสบายดี
ใช่ค่ะ
ทีนี้ครั้งที่แล้วนี่เราพูดคุยให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักกับความช่วยเหลือใช่ไหมคะ ที่อาจจะประสบพบเหตุอะไรต่างๆหรือต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือจากตำรวจ ฉะนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเกิดปัญหาสถานที่แรกที่นักท่องเที่ยวจะไปก็จะต้องเป็นสถานีตำรวจค่ะ
เรามา ค่ะ งั้นเรามาทบทวนคำศัพท์ต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ฟังที่จะได้ไปมีโอกาสพบปะกับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี หรือแม้แต่จะได้พูดคุยกับเขาเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือด้วยตัวเองได้ ก็จะได้จดจำคำศัพท์เหล่านี้ไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเริ่มต้นตำรวจ
คำว่าตำรวจนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ 경찰
คยองเชล
ค่ะ 경찰
คยองเชล ตำรวจนะคะ
ถ้าเป็นสถานีตำรวจก็ใส่คำว่าซอเข้าไปนะคะ ก็คือ 경찰서
เคียงชันซอคำว่าซอเฉยๆแปลว่าสถานีเลย
ไม่ใช่ค่ะ <chuckles> ต้องบวกค่ะ
อ๋อแต่ว่าอันนี้เป็นคำเฉพาะใช่ไหมคะเคียงชันซอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สถานีตำรวจทีนี้อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยเราจะต้องเจอ
ค่ะ
ว่า
ก็ 살려주세요
โอ้ยาวนะคะอีกทีสิคะ
ค่ะ 살려주세요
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 ค่ะ
주세요นี่ก็คือแบบว่าโปรดได้โปรดช่วยเหลือด้วย
ขอ ใช่ค่ะในลักษณะรูปประโยคขอร้องนะคะใช้มาก
ค่ะ อ่าทีนี้จะบอกว่าเอาไฟไหม้ไฟไหม้
불이야
ภูริยาภูริยาโอ้อันนี้ง่ายหน่อยนะภูริยาภูริยาไฟไหม้อุบัติเหตุค่ะ
ใช่ค่ะ 사고가 났습니다
โอ้ยาวเหมือนกันนะคะซาโกกะนัสซึมนิดาซาโกกะนัสซึมนิดา
อืม ค่ะ 사고가 났습니다
นี่ก็คืออุบัติเหตุที่นี้บอกว่าอ่ะอาจจะเจอของหายค่ะของหาย
ค่ะคำว่าของหายนะคะ ก็คือคำว่า 잃어버렸습니다 잃어버렸습니다
อีรอบอรอซึมนิดา
ถูกต้องแล้วค่ะ 잃어버렸습니다
ค่ะงั้นทีนี้ถ้าบอกกระเป๋าสตางค์หาย
อืม ถ้าเราต้องการจะบอกว่าอะไรหายนะคะ เพียงใส่คำนามคำนั้นข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยคำว่า 잃어버렸습니다 อย่างเช่น กระเป๋าสตางค์ก็คือคำว่า 지갑 지갑 잃어버렸습니다
อ๋อชิกับชิกับชิกับนี่แปลว่ากระเป๋ากระเป๋าสตางค์ใช่ไหมคะพอไปบวกกับคำว่าของหายก็คือชิกับอิรอบอรอซึมนิดาอืม
ค่ะ ถ้าเป็นกล้องถ่ายรูปหายนะคะ ก็ใส่คำว่า คาเมรา เข้าไป
อ๋อแม้อันนี้ง่ายหน่อย camera camera เพราะว่าเหมือนกับคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
카메라 잃어버렸습니다
อืม ถูกต้องแล้วค่ะ
กล้องถ่ายรูปหายทีนี้ถ้าบังเอิญเราอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเขาร้องอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็พอจะจับใจความได้บ้างหรือพอจะรู้ว่าเอ้ยเขากำลังต้องการความช่วยเหลือนะคะ
ค่ะเกิดเขาเดือดร้อนขอความช่วยเหลือเรา
ใช่
เราจะได้เกิดไปสถานีตำรวจ ตำรวจฟังไม่เข้าใจ เราก็สามารถช่วยเขาได้นะคะ
ค่ะนี่ก็คือในตอนที่แล้วนะคะที่ผ่านมาแล้วสำหรับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรในตอนที่เก้านะคะอีกสักครู่มาติดตามรับฟังกันค่ะเอาละค่ะและในรายการภาษาพาเที่ยวตอนที่เก้าในครั้งนี้อาจารย์อรสาจะทำให้เราได้รู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวบ้างคะ
จะเป็นเกี่ยวกับไปรษณีย์ค่ะ
อ๋ออ๋อส่งจดหมายแล้วเริ่มคิดถึงทางบ้านแล้วสิคะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นส่งจดหมายส่งของหรืออยากได้โปสการ์ดอะไรพวกนี้นะคะ เวลามาเที่ยวส่วนใหญ่บางคนนะคะ จะติดการส่งโปสการ์ดมาก เวลาจะส่งโปสการ์ดก็จะต้องไปไปรษณีย์ค่ะ สำหรับการส่งจดหมายไปต่างประเทศ
ค่ะงั้นก็ในบทสนทนาของวันนี้เราควรจะต้องตั้งอกตั้งใจ เพื่อที่จะได้ยินคำศัพท์อะไรที่จะใช้บ่อยในประโยคสนทนาของบทนี้บ้างคะ
คำแรกนะคะก็คือคำว่าที่ทำการไปรษณีย์นะคะ ภาษาเกาหลีออกเสียงว่า อุเชกุ อุเชกุ
อุเชกุก ที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ
ค่ะ คำถัดไปนะคะก็คือคำว่าพัสดุนะคะ ก็คือคำว่าโซโพ โซโพ
โซโพ พัสดุ
ค่ะ
ค่ะ
คำถัดไปก็คือคำว่าการส่งทางอากาศนะคะ หรือทางเครื่องบินก็คือคำว่าฮังกงพยอน ฮังกงพยอน
ฮังกงพยอน ฮังกงพยอน
ค่ะ
แปลว่าส่งทางเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะคือเวลาประมาณสองวันนะคะ สองวันภาษาเกาหลีจะออกเสียงว่า อีทึล อีทึล
อี ทู อี ทู อี แปลว่าสอง two แปลว่าวันเหรอคะ
อืมเป็นคำเฉพาะค่ะ
ถึงบอกว่า อี ทู อ๋อ ค่ะ อี ทู สองวัน
ค่ะ หรือถ้าเราอยากจะพูดง่ายๆเหมือนที่เราเคยเรียนมาก็คือคำว่า il แปลว่าวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อี il ก็สองวันใช้แทนก็ได้นะคะ
อ๋อ อย่างนั้นก็ได้นะคะ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าถูกต้องก็จริงๆแล้วก็คือจะต้องใช้คำว่า
ค่ะ
อีทึล
อี ทู ค่ะ
ค่ะ ต่อไปคำว่าค่าส่งนะคะ ก็คือคำว่าโยกึม
โยกึม
โยกึม
โยกึมแปลว่าค่าส่ง นี่คือคำศัพท์ที่จะได้ยินในบทสนทนาที่จะได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องที่ทำการไปรษณีย์นะคะ หรือการที่จะไปส่งพัสดุไปรษณีย์นั่นเอง
ค่ะ จะเป็นคำศัพท์ที่ได้ยินบ่อยๆนะคะ
เอาละ ค่ะ ทีนี้ก็มาเข้าสู่ช่วงของบทสนทนาณสถานที่ทำการไปรษณีย์กันนะคะ
บทสนทนาตอนนี้นะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างพนักงานและก็ลูกค้าหรือแขกที่มาใช้บริการนะคะ คำว่าพนักงานก็คือคำว่า ชีกวล ชีกวล
ชีกวนพนักงานค่ะ
ค่ะส่วนคำว่าลูกค้านะคะ ก็คือคำว่า ซนนิม ซนนิม
ซนนิม ลูกค้านะคะ
ค่ะ
เอาละเป็นการสนทนาระหว่างพนักงานกับลูกค้าก็คือชีกวนและซนนิม เอาละงั้นเรามาเริ่มต้นบทสนทนาระหว่างชีกวนกับซนนิมกันนะคะ
어서 오세요.
한국에 소포를 보내고 싶습니다.
먼저 무게를 달아야 합니다. 이 저울에 올리세요. 안에 무엇이 있습니까?
책입니다.
항공편입니까?
네, 한국까지 얼마나 걸립니까?
이틀 정도 걸립니다.
요금은 얼마입니까?
천오백 바트입니다. 이 우표를 붙이세요.
감사합니다. ก็เป็นอันว่าจบบทสนทนาแล้วนะคะ ส่งพัสดุไปรษณีย์ไปยังประเทศเกาหลีเรียบร้อยแล้ว ฟังทันกันไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนาครั้งนี้กันอีกรอบแน่นอนระหว่างชีกวนที่เป็นพนักงานที่ทำการไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ซนนิมที่เป็นลูกค้าที่มาใช้บริการค่ะ
어서 오세요.
한국에 소포를 보내고 싶습니다.
먼저 무게를 달아야 합니다. 이 저울에 올리세요.
안에 무엇이 있습니까?
책입니다.
항공편입니까?
네, 한국까지 얼마나 걸립니까?
이틀 정도 걸립니다.
요금은 얼마입니까?
천오백 바트입니다. 이 우표를 붙이세요.
감사합니다. เอาละได้ยินบทสนทนาครบกันไปสองรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาติดตามรับฟังรายละเอียดทั้งคำแปลและความหมายของทั้งคำศัพท์และรูปประโยคทั้งหมดค่ะ มาเริ่มเข้าสู่ช่วงของการแปลทั้งคำศัพท์และความหมายของรูปประโยค กับบทสนทนาที่เกิดขึ้นณที่ทำการไปรษณีย์หรือที่อูเชกุกกันนะคะ กับอาจารย์อรสาสิทธิโชติอนันต์ค่ะ
ค่ะมาดูประโยคแรกกันนะคะ 어서 오세요 어서 오세요 เป็นสำนวนนะคะ ประโยคนี้แปลว่าเชิญค่ะ เวลาเราเรียกลูกค้านะคะ
ดูเหมือนเราจะได้ยินคำนี้มาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
กับบทต่างๆที่ผ่านมา
ใช่ค่ะเป็นอะไรก็ตามที่แบบว่าจะใช้บริการหรือให้บริการส่วนใหญ่จะมีประโยคนี้อยู่นะคะ
also
어 서 오세요
ค่ะ ออโซโอเซโย
ค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ 한국에 소포를 보내고 싶습니다. 한국에 소포를 보내고 싶습니다. ประโยคนี้นะคะ แปลว่า อยากส่งพัสดุไปเกาหลีค่ะ ฮันกุกนะคะ แปลว่าประเทศเกาหลี ตามด้วยคำว่า เอ ซึ่งเป็นตัวชี้สถานที่นะคะ ฮันกุกบวก เอ แต่เวลาเราออกเสียงจริงๆนะคะ จะมีหลักการอ่านลิงก์เสียงก็คือการโยงเสียงจากฮันกุก เอ ก็เป็นคำว่าฮันกุเก ฮันกุเก แปลว่าที่ประเทศเกาหลีค่ะ ต่อไปคำว่าโซโพ โซโพ โซโพ แปลว่าพัสดุนะคะ ตามด้วยคำว่ารึล รึล ก็คือเป็นตัวชี้กรรมนะคะ โซโพรึล ก็หมายถึงพัสดุค่ะ ต่อไปตามด้วยคำว่า 보내고 싶습니다 보내고 싶습니다 มาจากกริยาคำว่า 보내다 นะคะ แปลว่าส่ง จะสังเกตว่าคำภาษาเกาหลีนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาเมื่อไหร่จะลงท้ายด้วยคำว่าดาดาดา แต่เวลาเราใช้จริงๆนะคะคำว่าดาจะไม่มีนะคะ อย่างเช่น โพเนดา ก็เป็นโพเน ตามด้วยคำว่า โกชิปซึมนีดา โกชิปซึมนีดา แปลว่าอยากหรือต้องการนะคะ โพเนโกชิปซึมนีดา ก็หมายถึงอยากส่งหรือต้องการส่งนะคะ ดูทั้งประโยคนะคะ 한국에 소포를 보내고 싶습니다 ก็คืออยากส่งพัสดุไปที่ประเทศเกาหลีค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ 먼저 무게를 달아야 합니다.
먼저 무게를 달아야 합니다 ประโยคนี้แปลว่าก่อนอื่นต้องชั่งน้ำหนักก่อนค่ะ ก่อนอื่นต้องชั่งน้ำหนักก่อนค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่า 먼저 먼저 แปลว่าก่อนอื่น คำถัดไปก็คือ 무게 무게 แปลว่าน้ำหนัก ตามด้วยคำว่า 를 ซึ่งเป็นตัวชี้กรรมนะคะ 무게를 ต่อไปคำว่า 달아야 합니다 달아야 합니다 มาจากกริยาคำว่า 달다 ก็คือหมายถึงการชั่งนะคะ ตามด้วยคำว่า อายาฮัมนีดา ซึ่งเป็นไวยากรณ์อีกหนึ่งตัวนะคะ แต่แปลว่าต้องค่ะ เพราะฉะนั้น ทาลายาฮัมนีดา ก็คือต้องชั่งนะคะ มูเกลึนทาลายาฮัมนีดา ต้องชั่งน้ำหนักค่ะ ทั้งประโยคนะคะ มอนจอมูเกลึนทาลายาฮัมนีดา ประโยคนี้แปลว่าก่อนอื่นต้องชั่งน้ำหนักก่อนค่ะ ประโยคถัดไปนะคะก็คือ อีชออูเลโอริเซโอ อีชออูเลโอริเซโอ ประโยคนี้แปลว่า ยกวางที่เครื่องชั่งนี้ค่ะ ยกวางที่เครื่องชั่งนี้ค่ะ คำว่า อี แปลว่า นี้นะคะ คำว่า ชออุล ชออุล แปลว่าเครื่องชั่งค่ะ ตามด้วยคำว่า เอ นะคะ ก็คือชออุล เอ แต่เวลาออกเสียงจริงๆ เหมือนเมื่อกี้นะคะ มีการโยงเสียงก็เป็น ชออูเร ชออูเร นะคะ แปลว่าที่เครื่องชั่งค่ะ ต่อไป โอริเซโอ โอริเซโอ เป็นคำกริยานะคะ แปลว่า ยกค่ะ โอ มาจากกริยาคำว่า โอลีดา นะคะ บวกคำว่า เซโย โอลีดา แปลว่า ยกใส่เซโยเข้าไปเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าเป็นลักษณะประโยคขอร้องหรือคำสั่งนะคะ โอลีเซโอ ทั้งประโยคนะคะ อีชออูเลโอลีเซโอ ก็คือยกวางที่เครื่องชั่งนี้ค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ 안에 무엇이 있습니까? 안에 무엇이 있습니까? คำว่าอันแปลว่าในนะคะ ข้างในนะคะ ส่วนคำว่า เอ ก็เป็นตัวชี้สถานที่เหมือนกันนะคะ คำว่า เอ นี่จะใช้ติดกับคำพวกที่เป็นข้างใน ข้างนอก ข้างๆ พวกนี้จะตามด้วยคำว่า เอ เสมอนะคะ คำว่าอันบวกกับ เอ ที่ข้างในนะคะ ก็เวลาอ่านออกเสียงจริงๆก็ออกเสียงว่าอาเนเป็นการลิงก์เสียงเหมือนกันนะคะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
ต่อไป
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
มัวชี มูออดแปลว่าอะไรนะคะ
ถนนศรีอยุธยา
การใส่คำว่าอีก็
ด้วยระบบเอฟเอ็มความถี่ เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
เป็นตัวชี้ประธานของประโยคนะคะ ก็คือ
ที่ ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
มัวชีก็คือ
ดอท เอ็มโอ อีเรดิโอไทยดอทเน็ต
อะไร อิซึมนิกะ อิซึมนิกะ คำนี้นะคะ มาจากกริยาคำว่าอิดดา แปลว่ามีนะคะ ตามด้วยคำว่าซึมนิกะ เป็นรูปประโยคคำถามนะคะ ทั้งประโยคก็คือ อาเนมัวชีอิซึมนิกะ ทั้งประโยคก็คือข้างในมีอะไรคะ ต่อไปนะคะ เช็คอิมนีดา เช็คอิมนีดา ก็แปลว่ามีหนังสือค่ะ เป็นหนังสือค่ะ เช็คแปลว่าหนังสือนะคะ ตามด้วยคำว่า 입니다 입니다 แปลว่าเป็นหรือคือนะคะ 책입니다 ก็คือเป็นหนังสือค่ะ หรือคือหนังสือค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ 항공편입니까 항공편입니까 แปลว่าส่งโดยเครื่องบินใช่ไหมคะ คำว่า 항공편 นะคะ แปลว่าส่งโดยเครื่องบินหรือส่งทางอากาศนะคะ ตามด้วยคำว่า 입니까 นะคะ 입니까 ก็เป็นรูปคำถามนะคะ 항공편입니까 ก็หมายถึงส่งทางเครื่องบินใช่ไหมคะ ประโยคถัดไปนะคะ 네 한국까지 얼마나 걸립니까 네 한국까지 얼마나 걸립니까 ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ค่ะ ถึงเกาหลีใช้เวลาเท่าไหร่คะ ค่ะ ถึงเกาหลีใช้เวลาเท่าไหร่คะ 네 เป็นคำตอบรับนะคะ ส่วนคำว่า ฮันกุก ฮันกุก แปลว่าประเทศเกาหลี คำว่า กาจี กาจี แปลว่า ถึง ฮันกุกกาจี แปลว่า ถึงประเทศเกาหลี ต่อไป 얼마나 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 แปลว่า เท่าไหร่นะคะ 걸립니까 แปลว่าใช้เวลานะคะ เป็นรูปคำถาม 얼마나 걸립니까 ก็คือใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ
คือประโยคนี้จริงๆแล้วจะต่อเนื่องจากประโยคที่ถามว่าส่งทางเครื่องบินใช่ไหมคะ ทีนี้ลูกค้าก็จะตอบบอกว่าเน่ใช่ก็คือใช่ค่ะส่งทางเครื่องบินนั่นแหละใช่ไหมคะแต่ตอบแบบสั้นๆ
ค่ะแล้วก็ถาม ถามต่อค่ะ
แล้วก็เลยถามต่อว่าเอ๊ะถ้าจะส่งทางเครื่องบินนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ 네 한국까지 얼마나 걸립니까 ค่ะ ถึงเกาหลีใช้เวลาเท่าไหร่คะ 이틀 정도 걸립니다. 이틀 정도 걸립니다. ประโยคนี้แปลว่าใช้เวลาประมาณสองวันค่ะ คำว่า 이틀 이틀 แปลว่าสองวันนะคะ คำว่า 정도 정도 แปลว่าประมาณ ส่วนคำว่า 걸립니다 걸립니다 แปลว่าใช้เวลานะคะ 이틀 정도 걸립니다 ใช้เวลาประมาณสองวันค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ 요금은 얼마입니까? 요금은 얼마입니까? แปลว่าค่าส่งเท่าไหร่คะ คำว่าโยกึมนะคะ แปลว่าค่าส่ง ตามด้วยตัวชี้ประธานคำว่าอึนนะคะ เวลาอ่านออกเสียงก็เป็นโยกือมึน โยกือมึน นะคะ แปลว่าค่าส่ง ต่อไป 얼마입니까 얼마입니까 얼마 แปลว่าเท่าไหร่นะคะ ส่วนคำว่า 입니까 เป็นรูปคำถามนะคะ 요금을 얼마입니까 ก็คือค่าส่งเท่าไหร่คะ ต่อไปนะคะ 천오백 바트입니다. 천오백 바트입니다. แปลว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ 천 แปลว่าพันนะคะ 오백 แปลว่าห้าร้อยนะคะ บาทก็คือบาทไทยนะคะ 입니다 ก็คือเป็น 천오백 바트입니다 ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ 이 우표를 붙이세요. 이 우표를 붙이세요. ประโยคนี้แปลว่า ติดสแตมป์นี้ด้วยค่ะ 이 แปลว่านี้นะคะ ส่วนคำว่า 우표 우표 แปลว่าสแตมป์ค่ะ ตามด้วยคำว่า 를 를 เป็นตัวชี้กรรมของประโยคนะคะ 이 우표를 ก็คือสแตมป์นี้ ต่อไปตามด้วยคำว่า 붙이세요 붙이세요 แปลว่า ติดนะคะ 이 우표를 붙이세요 หมายถึงติดสแตมป์นี้ด้วยค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ จบด้วยคำว่า 감사합니다 감사합니다 แปลว่า ขอบคุณค่ะ
นี่เราก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆนะคะ กับคำว่าคำซาฮัมนิดาที่มักจะเป็นประโยคที่ใช้ในการส่งท้ายของบทสนทนาหลายๆเรื่องด้วยกัน เพราะว่าการที่จะขอให้ใครทำอะไรต่ออะไรเมื่อเสร็จสิ้นบทสนทนาต่างๆแล้วเราก็จะลงท้ายด้วยว่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นเหมือนมารยาทด้วยนะคะ
ฉะนั้น
คนไทยจะติดคำนี้มาก
ใช่ ค่ะ แล้วถ้าเกิดถ้าเราจำให้ดีเราก็จะได้โอ้โหเอาไปใช้ได้อย่างเขาคงดีใจแน่ๆเลยที่เราขอบคุณเขาเป็นภาษาเกาหลีได้อย่างดีเลย คัมซาฮัมนิดา
ค่ะ
หรือโคมับซุมนิดาใช่ไหมคะ
ได้เหมือนกันค่ะ
ซึ่งเราก็เคยได้ยินในประโยคถัดๆมาที่เราเคยเรียนกันมาในตอนต้นๆแล้วเหมือนกัน เอาละค่ะ ได้ฟังบทสนทนาที่สถานที่ทำการไปรษณีย์กับอูเชกุกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดได้รู้ทั้งคำแปลทั้งความหมายแล้ว เรามารับฟังบทสนทนาเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งเพื่อทบทวนแล้วก็ให้คุ้นเคยกับประโยคที่เป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ลองฟังจับคำแล้วก็ลองแปลตามไปด้วยเลยก็แล้วกันนะคะ
어서 오세요.
한국에 소포를 보내고 싶습니다.
먼저 무게를 달아야 합니다. 이 저울에 올리세요. 안에 무엇이 있습니까?
책입니다.
항공편입니까?
네, 한국까지 얼마나 걸립니까?
이틀 정도 걸립니다.
요금은 얼마입니까?
천오백 바트입니다. 이 우표를 붙이세요.
감사합니다. เอาละค่ะ ได้ฟังประโยคบทสนทนาคำแปลต่างๆในบทสนทนาที่เกี่ยวกับที่ทำการไปรษณีย์อูเชกุกกันไปเรียบร้อยแล้วทีนี้คงจะมาถึงในช่วงที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับบทสนทนาต่างๆเหล่านี้ที่เราได้ฟังมาแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ นอกจากบทสนทนาเกี่ยวกับการส่งพัสดุที่เราเรียนรู้ไปแล้วนะคะ เราสามารถส่งอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์อื่นๆนะคะ
อา ค่ะ อย่างเช่น
คำว่าจดหมาย
อ๋อ แหม นี่ต้องใช้แน่นอน มีจดหมาย มีไปรษณียบัตร มีส่งเสื้อผ้า มีซื้อของต่างๆ ส่งไปให้
ค่ะ คำว่าจดหมายนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือคำว่าพยอนจี พยอนจี แปลว่าจดหมายค่ะ
พยอนจิ
ค่ะ ถ้าซองจดหมายนะคะ ก็มีพยอนจีอยู่ด้วย ตามด้วยคำว่าบงทู บงทู หมายถึงถุงนะคะ ก็พยอนจีบงทู หมายถึงซองจดหมายค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปรษณียบัตรนะคะ ภาษาเกาหลีจะออกเสียงว่ายอบซอ ยอบซอ แปลว่าไปรษณียบัตรค่ะ ต่อไปถ้าเป็นสแตมป์นะคะ เมื่อกี้รู้กันแล้วก็คือคำว่าอูเพียว อูเพียว สแตมป์ค่ะ ถ้าเป็นรหัสไปรษณีย์นะคะ เวลาส่งจะต้องกรอกพวกนี้ไปด้วย ก็คือคำว่า อูพยอนบอนโฮ อูพยอนบอนโฮ หมายถึงรหัสไปรษณีย์ค่ะ ถ้าหมายถึงที่อยู่นะคะ ที่อยู่ภาษาเกาหลีก็คือคำว่าชูโซ ชูโซ แปลว่าที่อยู่ค่ะ
โอ้ นี่ก็คือสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องกรอกในหน้าซองจดหมายหรือบนกล่องพัสดุไปรษณีย์ให้พร้อมมูล
ใช่ค่ะ พูดได้ว่าถ้าเราไปไปรษณีย์เราจะต้องมีข้อมูลเหล่านี้อยู่นะคะ
ค่ะ
ต่อไปถ้าเป็นพัสดุเมื่อกี้รู้แล้วก็คือคำว่าโซโพ โซโพ แปลว่าพัสดุนะคะ กรณีที่เราจะต้องห่อลังใหญ่ๆใช่ไหมคะ แล้วเขาไม่มีลังเราเอาลังข้างนอก แต่ว่าจะต้องห่อกระดาษที่เป็นพัสดุของเขาเองด้วยนะคะ กรณีที่ลังใหญ่มากเกินไปนะคะ ก็คือคำว่าโซโพยงโผจังจี โซโพยงโผจังจี แปลว่ากระดาษห่อพัสดุค่ะต่อไปนะคะ เครื่องชั่งนะคะ เวลาเราไปถึงเราจะต้องเอากล่องเราเนี่ยไปชั่งก็คือคำว่าชออุล ชออุล แปลว่าเครื่องชั่งค่ะ ถ้าหากเราจะส่งทางไปรษณีย์นะคะ หรือส่งทางเครื่องบินนะคะ เราจะใช้คำว่าฮั่งกงพยอน ฮั่งกงพยอน หมายถึงส่งทางไปรษณีย์ส่งทางเครื่องบินค่ะ ถ้าเป็นทางเรือนะคะ ก็คือคำว่าแพพยอน แพพยอน หมายถึงส่งทางเรือค่ะ ถ้าหากเราจะบอกส่งด่วนนะคะส่งด่วนพิเศษนี่ก็คือคำว่าทึกกึบ ทึกกึบ แปลว่าส่งด่วนค่ะ หรือเราจะใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษก็ได้ก็คือ อี เอ็ม เอส ใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ อี เอ็ม เอส ง่ายๆเลยแล้วก็ออกเสียงนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากเราจะบอกว่าลงทะเบียนนะคะ ใช้คำว่าทึงกี ทึงกี แปลว่าลงทะเบียนค่ะ ถ้าเราส่งปกตินะคะ เราใช้คำว่าโพทง โพทง แปลว่าปกติค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นบุรุษไปรษณีย์นะคะ กรณีเวลาหาของนะคะ ก็คือคำว่า อูเชบู อูเชบู แปลว่าบุรุษไปรษณีย์ค่ะ
อูเชบู บุรุษไปรษณีย์แต่ถ้าเป็นอูเชกุก
ค่ะ แปลว่าที่ทำการไปรษณีย์
ที่ทำการไปรษณีย์
ค่ะ ถ้าหากว่าเราจะไม่ไปไปรษณีย์เราจะส่งเอง กรณีที่เรารู้ว่าอาจจะส่งในประเทศใช่ไหมคะ เราจะไปที่ตู้ไปรษณีย์ ตู้ไปรษณีย์ภาษาเกาหลีก็คือคำว่า อูเชทง อูเชทง แปลว่าตู้ไปรษณีย์ค่ะ
อูเชทง ตู้ไปรษณีย์ หรือบางทีเราก็จะเรียกกันติดปากว่าตู้จดหมายนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะลองมาเรียงคำใหม่สิคะ อูเชทง ตู้ไปรษณีย์ อูเชกุก
อูเช
สถานที่ทำการไปรษณีย์
ไปรษณีย์
แล้วก็อูเชบู บุรุษไปรษณีย์ เอ๊ะทำง่ายๆนะ บูกับบุไง บุรุษ <laughs> อูเชบู บุรุษไปรษณีย์ค่ะ
ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คือถ้าหากเราต้องการจะใช้เชือกนะคะ เชือกภาษาเกาหลีก็คือคำว่ากึน กึน แปลว่าเชือกนะคะ คำถัดไปนะคะ คำว่ากาวนะคะ กาวภาษาเกาหลีก็คือคำว่า พุล พุล แปลว่ากาวค่ะ ต่อไปอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคือคนส่งนะคะ เราอาจจะเห็นเวลาเขาถามคนส่งคือใคร หรือว่าเวลาในหน้าซองจดหมายหรือกล่องพัสดุจะต้องมีเขียนว่าผู้ส่งแล้วก็ผู้รับใช่ไหมคะ ผู้ส่งนะคะ ภาษาเกาหลีจะเรียกว่าโพเนนึนซาลัม โพเนนึนซาลัม หมายถึงผู้ส่งค่ะ สำหรับผู้รับนะคะ ก็คือคำว่าพันนึนซาลัม พันนึนซาลัม หมายถึงผู้รับค่ะ คำว่าส่งนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือคำว่าโพเนโอ โพเนโอ ส่งค่ะ ต่อไปนะคะ ชั่งน้ำหนักนะคะ ก็คือคำว่า มูเกลึนทาลายโอ มูเกลึนทาลายโอ แปลว่าชั่งน้ำหนักนะคะ ถ้าเราจะถามว่าไปรษณีย์เปิดกี่โมงคะ ที่ทำการไปรษณีย์เปิดกี่โมงคะนะคะ เราก็จะบอกว่า อูเชกูเกิล몇 시에 엽니까อูเชกูเกิล몇 시에 엽니까หมายถึงที่ทำการไปรษณีย์เปิดกี่โมงคะ ถ้าหากเราจะถามว่าปิดกี่โมงนะคะ จากยอมนีกะก็เปลี่ยนเป็นคำว่าทัสซึมนีกะ ทัสซึมนีกะนะคะ อูเชกูเกิล몇 시에 닫습니까อูเชกูเกิล몇 시에 닫습니까ที่ทำการไปรษณีย์ปิดกี่โมงคะนะคะ เป็นรูปคำถามนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับวันนะคะ เกี่ยวกับเวลานะคะ ที่เขานับกี่วันกี่วันกันนะคะ ถ้าหากหนึ่งวันนะคะ ภาษาเกาหลีเขาจะเรียกว่าฮารุ ฮารุ แปลว่าหนึ่งวันนะคะ ถ้าสองวันก็คืออีทึล อีทึล แปลว่าสองวันนะคะ ถ้าสามวันก็คือซาฮึล ซาฮึล แปลว่าสามวัน
เอ๊ะ โดยปกติถ้าจะบอกจำนวนต่างๆนี้เราเคยเรียนการนับตัวเลขมาบ้างเหมือนกันที่จะ อี อี ซัมซานี่เป็นการนับตัวเลขแบบจีนใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขเกาหลีแท
ตัวเลขแบบเกาหลีก็จะเป็น
้ ฮันทูเซเน
ฮันทูเซเน แต่อันนี้ที่บอกมาหนึ่งวันสองวันสามวันมันไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยนี่คะ
ใช่ค่ะ เป็นคำเฉพาะแยกออกมาค่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราจำไม่ได้
อาจจะจำ อาจจะจำยากหน่อยใช่ไหมคะ
มันเป็นคำศัพท์ ค่ะ
เรามีวิธีง่ายๆค่ะ เราอาจจะใช้ตัวเลขจีนนะคะ ตามด้วยคำว่า อิล อิล ที่แปลว่าวันนะคะ แต่ว่าจะน่าจะจำตั้งแต่เลขสองขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่
อ๋อ
อิล อิล ไม่ค่อยใช้ก็คือฮารูไปเลยหนึ่งวันนะคะถ้าเป็นสองวันอาจจะใช้คำว่าเลขสองอะไรคะ
อ๋อค่ะ อี
จ้ะค่ะ ก็ตามด้วยคำว่า
ก็เป็น
อิล ก็คือ อี อิล
อีอิลอ๋ออิลแปลว่าวันใช่ไหมคะก็อีอิลถ้าสามวันก็ซัมอิลใช่ไหมคะก็เป็นอันว่าจะกี่วันก็แล้วแต่ก็เราลองไปนึกเอาแล้วกันว่าเราจำตัวเลขจริงกันให้ได้แม่นๆแล้วก็ไปใส่คำว่าอิลที่แปลว่าวันแต่ว่าวันนี้เหมือนกันช่วงเวลาของเราหมดลงแล้วแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึใช่ค่ะ ต้องเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วนะคะ
คง ค่ะแล้ววันนี้คงต้องจากลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
안녕히계세요. 또 만납시다.
안녕히계세요. 또 만납시다. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต